สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ จะมา ปักชำยอด ของเนียมหูเสือหรือว่าต้นหูเสือนะคะ เป็นทั้งสมุนไพรแล้วก็เป็นทั้งอาหารนะคะ มีกลิ่น หอมฉุนนะคะ มีรสเผ็ดร้อนเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปักชำกันนะคะ ปักชำกับพื้นดินเลยนะคะ ไม่ต้องใส่กระถางนะรอบนี้ ปลูกทุกรอบ จะใส่ ตัดแบบนี้นะคะ ปักทุกรอบ ค่ะ จะ ใส่กระถาง รอบนี้ไม่ใส่นะคะ รอบนี้ปักกับดินเลยนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ของบ้านไร่วังพยอมก็คือปลูกง่ายๆ มีกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ สามารถ จะปลูก นู่นนี่นั่นได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นก้านก็ได้นะคะ อันนี้ของบ้านไร่วังพยอมก็ปลูกในใน ในรั้วในซุ้มต้นไม้นะคะ เพราะว่าข้างนอก ลูกหมาน้อยเยอะนะคะ เดี๋ยวเขา เข้ามานอนเล่น นี่ เราก็จะปักเขาแบบนี้นะคะ ตัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปัก แบบนี้นะคะ เรารดน้ำสักพัก หนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดปลูกไปได้เรื่อยๆนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายนะคะสำหรับเนียมหูเสือ กินกับ ลาบหรือว่าจะเอาไปผัด กับหมูสามชั้นก็อร่อยนะคะ ผัดกับกุ้งก็อร่อยนะคะ ปลูกง่ายๆ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินเขาเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ อาจจะสามารถป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะ อืมอันนี้มีข้อเดียว อันนี้ก็ตัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปักลงไปแบบนี้ อันนี้ก็ ปักเพื่อขยายพันธุ์แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าส่วนที่จะไปปักลงแปลงนั้นก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็มาปลูกรวมๆกันกับ อันนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ